ครับ สวัสดีครับ บรรยากาศยามแลงครับพ้อกับบ่าวราญนอนนาครับ ถ่ายบรรยากาศยามแลงหลังจากฝนตกแล้วครับ ถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องเราได้เบิ่งกันครับ บ้านนอกคอกนาเฮาครับ อากาศป่าข้าวโพดครับพี่น้อง ป่าข้าวโพดกำลังงามครับ ป่าข้าวโพดกับของพี่ของน้องกันนี่แหละครับข้างๆกัน บรรยากาศหลังจากฝนตกครับ อากาศยามแลงเย็นๆตาครับ ให้พี่น้องเขาได้เบิ่งกัน ป่าข้าวโพดกับกำลังงามนะครับ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเฮาบรรยากาศได้ดีครับ บรรยากาศในเมือง มีตั้งแต่รถแล่นเสียงรถครับอยู่บ้านนอกเฮาก็ มีอยู่ก็ธรรมดาครับเสียงรถ แต่ว่าบรรยากาศดีแฮงครับ พาพี่พาน้องมาถ่าย เบิ่งชมบรรยากาศครับ ทุ่งไร่ทุ่งนา ฝนก็ตกมาครับหลังจากฝนบ่ตกมาเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วครับ มื้อนี้บ่ได้ไปถ่ายเก็บเห็ดให้พี่น้องเฮาเบิ่งครับ น้ำก็เริ่ม เริ่มหุงอันในให้หน้าแล้วครับเสียงเขียดจะหน้าห้องครับผม เขาก็บ่ทันงามปานใดม่อน ก็เริ่มมีน้ำมาหงแหน่เล็กน้อยแล้วครับบ่ทันทั่วกันหน้าดอก บรรยากาศทุ่งนา บรรยากาศยามแลงครับ ป่าเขาก็เริ่มเขียวแล้วครับพี่น้อง หลังจากใบพันธุ์มา โดนนะครับเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ครับ ฝนบ่ตกมาฝนพอได้ตกมามื้อนี้ครับ เลยมาถ่ายให้พี่น้องเขาได้เบิ่งกันครับบรรยากาศยามแลง เย็นๆตาครับสบายตา เสียงเขียดจะหน้าห้อง ป่ามันครับป่ามันของลุงเพิ่นปลูกไว้ กำลังปลูกใหม่ครับ บรรยากาศดีๆครับพี่น้อง ทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านนอกเฮา บ่าวราญลงมาย่างเลาะทุ่งครับ เด้อพี่น้องย่างเลาะทุ่งนำบ่าวราญนะครับเด้อชมบรรยากาศยามแลงครับ ท้องฟ้าก็มืดครึ้มอยู่ครับ ครับ นี่ก็ป่ากล้วยนำ กล้วยหอมครับ ลุงเพิ่นปลูกไว้อยู่ภูสาครับ กำลังงามเลยครับถืกฝนมา ใบเขียวดีครับ ครับ ลมพัดหลายใบซอยเบิดพี่น้อง ฝนก็ตกครับมื้อนี้ ครับ กำลังออก กำลังออกครับ กำลังออกเป็นหวีครับ เพิ่งออกได้สองหวี น้ำสาก็เริ่มมีแหน่เล็กน้อยแล้วครับ เสียงเขียดจะหน้าห้องครับ ในบรรยากาศแห้งครับพี่น้อง หลังจากฝนตกเช้าใหม่ ครับพี่พาน้องมาย่างเลาะทุ่งครับ น้ำเริ่มสิมีในงานงานหน้าแล้วครับ หลังจากเข้าใบพันธุ์มาเป็นสองสามอาทิตย์แล้วครับ ลุงเพิ่นกำลังยกเสาครับสิเฮ็ดเถียงน้อย อยู่ภูสาครับ เบิ่งพี่น้อง น้ำสากำลังสิมีครับ หลังจาก แห้งไปโดน ปีนี้ก็แล้งแห้งครับพี่น้อง เอาบรรยากาศดีๆมาฝากพี่ฝากน้องครับ อากาศงามยามแลงครับ สดชื่นครับพี่น้อง หลังจากฝนตกแล้วใบไม้ก็เขียวชุ่ม เขียวดีครับอันนี้ ถืกฝน บ่ได้ถืกฝนมาโดนครับ ใบไผ่ใบนี้ก็ซื่นขึ้นมาครับ เสียงเขียดตะหน้าน้อยก็ฮ้องครับบาดนี้ หลังจากมีน้ำมา ท้องฟ้าก็ยังมืดครึ้มอยู่ครับ ในบรรยากาศครับยามแลงครับ ครับบรรยากาศยามแลงครับกับบ่าวราญครับ นี่หน้าบ่าวราญนะครับเด้อ ครับ เอาบรรยากาศยามแลงมาฝากพี่ฝากน้องครับ ของงัวบ่าวราญครับ มีงัวน้อยอยู่สองตัว แม่ลูกนะครับ บรรยากาศหอมใบเขายามแลงครับ มาฝากพี่ฝากน้อง ผู้อยู่บ้านไกลครับ ผู้เฮ็ดงานอยู่ทางไกล บ่ได้กลับมาบ้านครับ บรรยากาศงามๆ เมืองเขาตรงไร่ตรงนาเสียงเขียดจะหน้าห้องครับพี่น้อง บรรยากาศงามๆครับ หลังจากฝนตกแล้วครับบรรยากาศสดชื่นครับ เอาบ่าวราญก็กำลังงามครับ น้ำก็มีแน่ งานมีงานบ่ครับ ฝนตกมาหลังจากฝนตกมาสองสามอาทิตย์แล้วครับ เอ้ครับ ผู้อยู่ทางไกลครับ มาชมบรรยากาศงามๆนำกันครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับ เขาบ่าวราญครับ กำลังมีน้ำครับ งาม เสียงหมาก็เห่าครับพี่น้อง อากาศบ้านนอกเฮาครับ เสียงกบก็ฮ้องครับ โอ้ได้บรรยากาศครับครับพี่น้อง อากาศเริ่มเขียวครับบาดนี้คือฝน ครับบรรยากาศดีๆเด้อพี่น้องเด้อ สูดอากาศบริสุทธิ์บ้านนอกเฮา ครับเป็นไงครับได้บรรยากาศบ่พี่น้องเสียงเขียดจะหน้าห้องครับบรรยากาศ ยามแลงครับ สูดอากาศบริสุทธิ์บ้านนอกเฮาครับ บรรยากาศได้ดีครับมาฝากพี่ฝากน้องยามแลงครับ เอา เสียงหมากะเห่าครับ มีน้ำหงแล้วครับ ครับมื้อนี้ก็คลิปนี้ ก็เอาบรรยากาศอันสวยงามยามแลง ทุ่งไร่ทุ่งนามาฝากพี่ฝากน้องครับ ก็ คลิปนี้ก็ฝากไว้ ส่ำนี้เนาะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่ครับ ถ้ามีคำติชมก็ แนะนำเข้ามาได้เด้อครับเด้อ อันใดบ่ดีก็บอกมาได้ครับเด้อ จะได้ปรับปรุงครับ ครับ สวัสดีครับ